สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน เรามาดูกันครับว่า3เหรียญ3 พ.ศ.นี้ถ้าใครมีอยู่นะครับรวยเละแน่นอนครับท่าน เป็นปี3 พ.ศ.ที่ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับท่าน ทั้ง3 พ.ศ.เลยครับไล่กันมาเลยครับตั้งแต่ อันดับที่3อันดับที่4อันดับที่5ครับท่านไล่มากันมาเลยนะครับท่าน3เหรียญนี้ผลิตน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่า มันมีอยู่ผมที่ผมไม่มีอยู่ในตัวอยู่ในนี้ขาดเฉพาะปี33แล้วก็ปี31ครับท่านปี31ผมขายไปแล้วครับบอกตรงครับเพราะว่าราคามาล่อใจเสียเหลือเกินครับตอนนั้นครับ ปี31นั้นผมขายอยู่ 2,000 บาทครับ ล่าสุดเลยนะครับ ที่ผมได้มาครับแล้วก็สวยงามมาก ผมรับมาประมาณนั้น 1,500 ครับเรามาขาย 2,000 ไปครับได้กำไรอยู่ 400-500 ครับท่าน แต่ที่นี่ครับ เป็นเหรียญที่ผ่านกันใช้ทั้ง3เหรียญเลยนะครับท่าน ราคาดีมากนะครับท่านเรามาดู อันดับที่3นะครับท่านนี่ครับ เป็นปีพ.ศ. 2541 ครับท่าน2541นะครับท่านนี่ครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่9,880,000 เหรียญเท่านั้นเองครับท่าน เว้ยไม่ใช่9 ล้านเลยครับพูดผิดครับโทษทีนะครับพี่พี่น้องครับท่านพูดผิดถนัดเลยครับท่าน 980,000 เหรียญเท่านั้นเองครับท่านเนี่ย นี่ครับ 980,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับสำหรับปี2541นี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่ทำการล้างและสวยงามแบบนี้ครับท่านราคาสูงมากนะครับท่าน ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เท่าไหร่9สำหรับจำนวนการผลิต 980,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน จำนวนในระดับ UNC เขาให้อยู่ที่ 2,000 บาทครับท่านส่วนผ่านการใช้แล้วก็ให้อยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 บาทเลยนะครับท่าน นี่ครับแต่ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาสูงมากครับท่านสำหรับปี41นี้ขยับขึ้นมาถึง 2,500 บาทครับ UNC นะครับ แต่ว่าราคาของเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่านตกอยู่ที่เหรียญละ800 ถึง 1,000 บาทแล้วครับท่านจาก400นะครับพุ่งขึ้นมาสูงมากเลยนะครับท่าน จาก400ถึง800ตอนนี้800ถึง 1,000 ไปแล้วนะครับท่าน เพราะว่าหายากมากครับแทบจะหาไม่มีอยู่ในระบบหมุนเวียนแล้วครับท่านสำหรับปี2541นี้นะครับ แล้วมาดูเหรียญ ที่2ที่3ปีที่2นี้ครับท่าน เหรียญที่3ก็อยู่ข้างล่างนี้ครับเป็นปีพ.ศ. 2542ครับท่านเหรียญนี้นะครับ ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากอันดับที่4ครับท่านเหรียญนี้นะครับ2542นี้นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านนี่ครับ สำหรับปี2542นี้นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน ในระดับ UNC นะครับตอนนี้อยู่ตกอยู่ที่เหรียญละ800 บาทครับท่าน800 บาทนะครับ นี่ครับสำหรับ42นี้นะครับ800 บาทนะครับท่าน ในระดับ UNC ได้600 บาทแต่เอ้ย600 บาทใช่ไหมใช่ใช่ครับใช่ครับได้600 บาทครับท่าน แต่ตอนนี้ขยับขึ้นมา800 บาทแล้วนะครับท่านขยับขึ้นมาอีก200ครับเป็น800 บาทแล้วนะครับท่าน ดูข้อมูลรู้สึกว่าจะตัวเลขเกินมองไม่เห็นครับท่าน ครับ ส่วนผ่านการใช้เลยครับท่าน ใครบอกว่า เหรียญละ30 40นั้นจริงหรือเปล่าครับท่าน ถ้า30 40นั้นคือนักสะสมเขารับซื้อครับเขารับซื้อเท่านั้นจริงๆครับ แต่ท่านคิดหรือไม่ว่า แล้วเขาไปปล่อยต่อไปทำ ถ้าเขาไม่หวังกำไรในวันข้างหน้าเขาจะรับซื้อไปทำไมครับ30 40 บาทหรือ50 บาทหรือ100อย่างนี้ครับท่าน ท่านคิดดูให้ดีแล้วกันว่าเขารับซื้อจากเราไปแล้ว เขาจะไปขายต่อนี่เท่าไหร่ท่านรู้ไหม300 ถึง 400 บาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับปี42นี้นะครับผ่านกันใช้นะครับ300 ถึง 400 บาทเลยนะครับท่านถ้าท่านไม่ฟังข้อมูลไม่ดูข้อมูลอะไรเลย ท่านก็ไม่รู้ครับมีแต่ข้อมูลที่รับซื้อเท่านั้นครับเขาประกาศรับซื้อกันจริงๆครับผมเห็นอยู่หลายช่องเหลือเกินครับที่รับซื้อว่า เหรียญปี42นี่ตกอยู่ที่ประมาณ30 ถึง 40 บาทสูงสุดได้แค่50 บาทเท่านั้นเองครับท่าน เขาบอกว่างี้นะครับแต่สำหรับผมนั้นยังไม่รับซื้อผมก็เลยต้องบอกพี่ๆเพื่อนน้องโดยตรงเลยนะครับท่าน เรามาดูเหรียญที่3ครับท่านนี่ปีพ.ศ. 2534ครับท่านนี่ครับ2534นะครับติดอันดับอยู่ที่อันดับที่5ของเหรียญที่หายากนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,380,650 เหรียญนะครับท่าน 1,380,650 เหรียญนะครับท่านสำหรับปีพ.ศ. 2534 นี้ ในระดับ UNC เหรอครับ2534ตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย3434ตกอยู่ที่เหรียญละ550 บาทครับท่านแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีก150 บาทเป็น700 บาทไปแล้วครับท่าน เหรียญละ700 บาทนะครับในระดับ UNC นะครับเนี่ย ส่วนผ่านกันใช้เลยครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ200 ถึง 300 บาทเท่านั้นเองครับท่าน200 ถึง 300 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ เหรียญที่ผ่านกันใช้ครับ2534นี้นะครับท่าน แต่ถ้าให้นักสะสมไปรับซื้อท่านครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้ท่านจะได้เหมาะอยู่ที่ประมาณ เหรียญละ30 ถึง 50 บาทแค่นั้นเองนะครับท่านนักสะสมไปรับซื้อนะครับเขาจะตีราคาให้แค่นั้นครับหาว่าตีตำหนินู่นตำหนินี่สารพัดที่เขาจะ มีข้ออ้างละครับที่จะมาซื้อกับเรา ท่านก็ต้องเข้าใจตามนี้นะครับเพราะว่าเขาก็หวังเก็งกำไรในวันข้างหน้าเหมือนกันไม่ใช่ว่า เอะอะก็จะไปซื้อ200 300ไม่ใช่นะครับท่านเราต้องเก็บไว้ครับอย่าเพิ่งคิดว่าจะขายตอนนี้ไม่งั้นท่านจะเสียใจทีหลังนะครับท่านปี2534นี้ติดอยู่ อันดับที่5ของเหรียญที่หายากนะครับถ้าท่านอยากรวยจริงหา3เหรียญนี้ให้เจอรับรองว่ารวยเละแน่นอนนะครับ